ข้าวต้มหมูสับซีอิ๊วเมนูมื้อเช้าง่ายๆ หมูสับฉ่ำๆกับข้าวต้มนุ่มๆ ฟินสุดๆแล้ว มาเริ่มทำกันเลยค่ะ ต้มข้าวต้มกันก่อนนะคะ ตรงนี้เลือกความสุกตามชอบได้เลยนะคะ ใส่ข้าวสารลงไปตามด้วยน้ำเปล่า หมั่นคนเรื่อยๆนะคะ ไม่ให้ข้าวติดก้นหม้อค่ะ เสร็จแล้วมาตั้งกระทะใช้ไฟปานกลาง ใส่น้ำมันลงไป รอจนน้ำมันร้อนแล้วก็ใส่กระเทียมลงไปผัดให้สีเหลืองสวยแล้วก็หอม ใส่หมูสับลงไปผัดพอเริ่มสุก ปรุงรสด้วยน้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำ แล้วก็พริกไทย ผัดให้เข้ากันดีแล้วก็หมูสุกดีค่ะ น่าทานไหมคะทุกคน เมนูวันนี้นะคะ ต้อนรับมื้อเช้ากันบ้าง สูตรนี้ทานได้ สองถึงสาม คนนะคะ ใครชอบเข้มข้นกว่านี้ก็เติมเครื่องปรุงกับน้ำเปล่าเพิ่มในหมูสับซีอิ๊วได้เลย เสร็จแล้วใส่ไข่ออนเซ็นนะคะ โรยต้นหอมเพิ่มสีสันกันหน่อย เท่านี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า อย่าลืมไปลองทำกันดูนะคะ